ตลาดสดแจ้งสว่างวงเล็บมืดสนิท <laughs> อ๋อเดี๋ยวพายางเบิ่งของอยู่ในตลาดสด ชมบรรยากาศขี่รถเล่นกับน้องเอียวนะครับ แก้หนาว จริงๆแล้ววันนี้ผมต้องเข้าไปนอนเวียงจันทน์แต่ว่าผมมาจาก เล่นดนตรีมาขึ้นเหงาก่อนเมื่อยก่อน เป็นตลาดสดที่ใหญ่ที่สุดในหนองคายนะครับ มีทั้งสินค้าอาหารสุกอาหารสด อ๋อสินค้าเป็นเตล็ดก็เยอะ สินค้าเกษตรก็หลายเนาะ ชมบรรยากาศ สักแป๊บหนึ่งก็พอแล้วก็ขี่รถเลาะ ตลาดนี้เขามีทุกมื้อป่ะเอียว อ๋อ บ่ได้หยุด ส่วนใหญ่ก็ของกินแหละสิ โอ้ของกินหลายครับ เขามาก็เจอกับ ลูกศิษย์เลยนะ เอาเขาทางไหนดี เริ่มทางไหนก่อน
นี่กันเนาะวนวนวนไปทางหลังก่อน
เออ มีร้านขายปลาน้ำโขงปะ
ทางหลัง
แม่นวะ สวัสดีครับ บาร์บีคิว ไก่หมู โอ้ของกิน ล้วนๆ กับข้าวถุงนะครับสามสิบสี่สิบ มีหลายอย่างให้เลือก ดักแด้ โอ้ของกินเลี้ยงเงา หลายขนาดครับพี่น้อง
ขาหมู
โอ้กับข้าวถุง
ถุงละเท่าใด
โอ้ ปูผัดผงกะหรี่ อาหารทะเลแบบใส่ถุงกับมี่ครับ ร้านนี้จะเป็นของหวาน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งปลาน้ำโขงนะครับ ตลาดนี้ขึ้นชื่อว่าปลาหลายครับ ปลาน้ำโขง ไปเบิ่งปลาน้ำโขง ปลาทูขนุนอ๋อโซนนี้จะเป็นของหวานส่วนใหญ่นะครับ โซนนี้เป็นโซนผลไม้และขนมหวาน เดี๋ยวเราจะไปดูปลาน้ำโขงนะครับ ตรงนี้จะเป็นอาหารสดนะครับ หมูไก่ ไข่เป็ด ใส่ปะตรงปะ พืชผักสวนครัวกันหลายนะครับ โอ้ไก่ตัวบางใหญ่ครับพี่น้อง
จ้า
หนึ่งร้อยบาท เอออันนี้ยังเนี่ย แหนมใบมะยมกุนเชียงไส้กรอกหมูยอ โอ้อันบางใหญ่เลย
กิน
หนองคายเนี่ยก็ขึ้นชื่อของกุนเชียงกับไส้กรอกนะครับพี่น้อง กุนเชียงหนองคาย ปลาสม ปลาสมปลาเนื้ออ่อนแล้วก็ หมูแดดเดียว เนื้อแดดเดียวก็มีหมูแดดเดียวก็มี โอ้ ปลาปลาปลา โอ้ย ตัวใหญ่ขนาดครับพี่น้อง กิโลอันนี้กิโลหกสิบ อันนี้กิโลสองร้อยบาท ปลา กิโลห้าสิบ ปลาเล็กปลาใหญ่ เดี๋ยว
บ่มี
โอ้อาหารถุงละหนึ่งคนลุ่มขนาดครับ ผักสะเดาพุทรา อาหารทะเล ป๊าด สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เพื่อนเอิญปลาอย่างแม่เนี่ย
ปลาข้างค่ะ
ปลาข้าง
ครับ
ปลาด ใหญ่ขนาด
ปลาบึกครับ
อ๋อปลาบึกใหญ่ ศูนย์ร่วมปลาน้ำโขงตลาดแจ้งสว่างจังหวัดหนองคายครับเส้นทางที่สิไปสู่สะพานมิตรภาพไทยลาว
เอ่อประมาณสัก ถึงห้าโลนะไม่ถึง
อ๋อ
ประมาณห้าโลนะ
ห่างจากสะพานมิตรภาพไทยลาว แค่ห้ากิโลครับพี่น้อง
ถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ประมาณสามโลนี่นะ
อ๋อครับผม
ครับ
พี่น้องชาวลาวเวลาสิจับจ่ายซื้อของตลาดก็ได้ข้ามมาทางนี้แหละครับพี่น้อง ศูนย์รวมเมนูปลาเห็นได้หลายเมนูนะครับ ต้มลาบ
ไปเอาปลามาให้ยาย
น้ำยานางครับ ปลาคอแบบซับแล้วก็มี โอ้อันนี้เอาไปซุป ง่ายครับค่ายังครับเนี่ย
ไปย้อนค่ะสังฆวาส
ปลายอน
สังฆวาส
ปลาสังขวาดโอ้เสียบไม้ปิ้งแซ่บขนาดเอาไปหนึ่งมาแม่
ปิ้งขายครับ
โอ้ปิ้งขายร้านที่มองไหนจะได้นำไปกินถึก
อยู่ เราบริยินเราจะ
เอ้าบ่
ร้านเราอยู่เอ่อในเมืองครับ โรงเรียนปทุมเทพ
ไอ้บ่ครับตรงข้ามบ่
อ่าอยู่ข้าง
ข้างๆ โอ้สิได้ไปกินถึกเดี๋ยวสินำไปกิน ปิ้งปลาย่อนกับตำบักทั่วมันก็ของแท้แล้ว
ๆค่ะ
ปลาย่อนนะครับ
ตัด
แล้วก็ปลาเนื้ออ่อน
ตัดถุงให้ยายเลย
ปลาย่อนปลาข้าง ปลาตองกรายปลาบึก อ๋อโซนนี้จะเป็นอาหารสด อืมผักสวนครัว ผู้สาวขายผัก อ๋อแล้วก็เป็นโซนอาหารทะเลนะครับ กุ้งหอยหมูหมึกกุ้ง มีหมดเลย มีราคาบอก อ๋อนั่นนะครับปลาน้ำโขงเหมือนกันครับ กบหน้าโอ้เป็ดใหญ่ เป็ดตัวบักใหญ่เลย
โอ้ลาเป็ด
โอ้กบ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  ค่าขนาด อ่า อยากมาหัวประคอได้จังหวะนี่ หนังที่หนัง สวัสดีครับ ปลาเป็ดใหญ่ ตัวใหญ่ชุดสามร้อยห้าสิบครับ มันจะมีเนื้อป่ะเลยเนี่ยโอ้เนื้อหลายอยู่ นั่นก็เป็ดใหญ่ กบนาปลาไหลปลาดุกปลาช่อน แบบซับแล้วก็หลายกันนะครับ อันนี้เรียกปลาอย่างไร
อันนี้เป็นปลาซิว
ปลาซิว
ทะเลเป็นปลากัง
ปลา
มกหมอมัน
มกจากไหนขึ้นใหญ่สิโอ้นี่บ่ <laughs> ตรงนี้เรียกว่าตลาดชิคชิคมาร์เก็ตนะครับผมข้างในเป็นโซนสถานบันเทิง สถานบันเทิงหลักๆใหญ่ๆก็จะรวมกันอยู่ตรงนี้ตะวันแดงหนองคายบิ๊กแอปเปิล โอ้เยอะเลยนะครับ รันเวย์บาร์ แล้วก็ ป้ายคอนเสิร์ต อะตอมชนกัน เค ลำน้ำชีอะไรสักอย่างน่ะ แม่นโจอีบอยวะน่ะบอแมนวะ
เอ่อทำไทย
ไทม์ไทย วันไลฟ์เบียร์พร้อมพง รันเวย์เรามีคิวซูซูอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้เลื่อนอย่างไม่มีกำหนด จำไม่ได้ว่ามันติดวันอะไรสักอย่าง แล้วก็มี เครื่องบินขนาดใหญ่เป็นแลนด์มาร์กนะครับ แต่วันแดงนี่ปิดกิจการไปหรือยังฮะ
ปิดแล้วครับ
ปิดอ๋อปิดไปแล้วเรียบร้อยแล้ว โอ้เทพบาร์
คนเที่ยวหน่อย
เทพบาร์ไม่เทพเที่ยวไม่ได้ ไทยเดิมโอ้บาร์หลายครับโคบาร์ โอ้เพียบเลย นั่นไม่อย่างเลสลูม อ๋อมีเครื่องบินใหญ่สองลำ อ๋อมีตะวันแดง โอ้เป็นทางวนเลยเนาะเป็นลูปเลย ขี่รถเล่นที่หนองคายกับน้องๆนะครับ
สวัสดีครับ
พี่เอี่ยวมือกีตาร์สบายดี
สบายดี
<laughs>
ในร้านชงเจริญ
อ๋อชงเจริญป่ะ
ชงเจริญ
โอ้ชงเจริญ สไตล์จีนๆวัยรุ่นเพียบ
แม่นแม่น
แล้วก็มีโซนของ เด็กๆนะครับ
อาหารการกินนี่เพียบเลย
อาหารการกินเพียบเล่นป่ะ อ๋ออันนี้ด้านหน้า ชิคชิคมาร์เก็ตข้างหน้าจะมี จุดไฮไลท์นะครับ เครื่องบินขนาดใหญ่ ง่ายรันเวย์บาร์ รูทเก้าสูตร โรงลาบหนองคายอ๋ออยู่ติดกันโรงลาบหนองคาย อันนี้เป็นรถขนส่ง เจ เอ็ม ซี จากสปป.ลาว สังเกตเบื้องป้ายทะเบียนนะครับ นครหลวงเวียงจันทร์ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า
โอ้รถไฟมาพอดีเลย
อ้าวรถไฟมา รถไฟจาก กรุงเทพมหานครนะครับ กรุงเทพอภิวัตรเวียงจันทร์ รถไฟจริงหรือรถไฟปลอมเนี่ยเดียว โอ้ แต่กระสันขบวนกระสัน ขบวนสี่หนึ่งศูนย์หก ตู้ วี ไอ พี สามตู้แล้วก็ตู้ ธรรมดาสองตู้นะครับ
เอ่อ อัน
สั่นครับเว้ยรถไฟ
ผู้โดยสารร่วมกันแล้วเจ็ดคน
<laughs> แสดงว่าเป็นรถไฟท้องถิ่นเนี่ย ตลาดบ้านไม้นะครับ ข้างในมีของกินมีร้านเช่าพระโอ้ มีโรงลาบใหม่เมือง สู้ๆเคยมาเล่นคือกันนะครับตรงนี้ตรงนี้ก็มีคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตดีๆทุกเดือนเช่นกัน ด้านหลังมาจากสระบุรีโคราชขอนแก่น อุดรแล้วก็มาที่หนองคาย ข้างหน้านี่ประมาณสองถึงสามกิโลด่านถาวรป่ะ ด่านถาวรสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งนี่เขาสู่หน้าด่านนะครับผม จุดผ่านแดน ถาวร มีรถบรรทุก รถบรรทุกไทยลาว จอดนอนจอดยังจอดทาคามบ้านแล้วมั้งครับเนี่ย ปกติสิเลี่ยงยาวเลยเนาะ แล้วก็มีปั๊มส่งท้ายให้อยู่หมองนี้ โอ้มีร้านอาหารมีคาราโอเกะ แล้วก็หลังคาราโอเกะไม่รู้ว่าเป็นอะไรไฟมอมๆแมบๆอ๋อนี่ไงอาจารย์ศุลกากรหนองคาย ผมมีหมู่เหตุการณ์ได้นี่อยู่หลายคน เหตุงานอยู่หน้าด่านนะครับ โอ้รถขนส่งขนาดใหญ่ ที่จะมีแต่ปตทสุดท้ายของถนนมิตรภาพ เด้ไปสะพานมิตรภาพไทยลาวพิพิธภัณฑ์จังหวัดหนองคายท่าเสด็จ อีกห้าร้อยเมตรสุดท้าย สุดเขตประเทศไทยนะครับ มุ่งหน้าสู่นครหลวงเวียงจันทร์แต่เราจะไม่ไปนะครับ ด่านปิดจังม่วงนี่เอียว
สี่ทุ่มครับ
โอ้ด่านปิดสี่ทุ่ม โอ้ด่านปิดสี่ทุ่มสัมพ่อเขาขามาอันฟังตลาดบ้านใหม่ได้หลายเนาะ ขามาซื้อของขามาฟังเพลง บริเวณนี้เป็น ย่านเศรษฐกิจหน้าด่านนะครับ มุ่งหน้าสู่ตัวเมืองหนองคายนะครับ เราจะไปขี่รถเล่นที่ริมโขงกัน เส้นนี้เอิ้นว่าเส้นถนนคนเดินแม่นปะ
แม่นครับแม่น
มันมีสุกวันอย่างคือถนนคนเดิน
วันเสาร์
ถึงแล้วด่านพรมแดนท่าเรืออ๋อข้างขามเรือขามนี้ต้นนี่
อ่าเลือกครับ
โอ้น้ำเลี้ยวไปนี่ก็คือตรงขามครับ
รถครับ
เขตนครหลวงเวียงจันทร์ Walking Street ริมโขง สามารถมาปั่นจักรยานมาออกกำลังกายได้ ห้ามจักรยานยนต์ขึ้นไปแต่ว่าของเราคือมอเตอร์ไซค์นะครับ
มัน
<laughs> ห้ามลอกเลียนแบบโอ้ร้านอาหารหลายกันเนาะ
แต่มันเป็นมันเป็นวันธรรมดาใช่
วิวน้ำโขง มองนี่ก็คือตลาดแคมของ เป็น
เนี่ย
ซึ่งก็เป็นตลาดใหญ่วันศุกร์เสาร์บ่
ท่าเสด็จแล้วเนี่ย เขาอยู่หลังท่าเสด็จครับ
อ่า โอ้ พี่น้องฟังเล่าก็ รถหลายคือกัน
แหนมเนือง
โอ้ร้านอาหารหลายอ๋ออันนี้ร้านแดงแดงแหนมเนือง
อันนี้แดงแหนมเนือง
ไฮไลท์ของจังหวัดหนองคายนะครับขั้นมา หนองคายก็ต้องกินแดงแหนมเนือง
เอาเขามาข้างหลังมาครับ
แหนมเนืองปลาเผาอาหารยวนก๋วยจับยวนนะครับ โอ้ร้านนี้ก็จะขายปลาไม่รู้ปลานะ โอ้ฝั่งนั้นเป็นทางลงหาดวะฝั่งเล่าอ่ะ ทางลงหาดนะเหรียญน้ำหาด
มันคล้ายๆแบบร้านอาหารแบบ ริมโขง
แนมเห็นกันเลยตัวไหน อันนี้ร้านของฝากท่าเสด็จ โอ้เขตแดนที่เมืองหนองคาย ฝรั่งหลายคือกันเนาะ ร้านอาหารหลาย เป็นราคาสูงคือกันเนาะ <laughs> เขาเอิ้นหยังสกายวอล์กป่ะ
เป็น
อ๋อมีให้เช่าจักรยานนำสกายวอล์ก
คนรวย
สะพานมิตรภาพไทยลาวอยู่ด้านหลังเขานะครับ จุดนี้อยู่ห่างจาก ตัวเมืองหลวงเวียงจันทน์เพียงแค่ ประมาณไม่เกินสามสิบกิโลนะครับ โอ้ของกินเพียบ โอ้ของกินขึ้นหลายแท้ข้าวจี่ก็มี ก๋วยจับยวนข้าวเกรียบกาแฟ โอ้สวยงามพญานาคพ่นน้ำ หนองคายพระธาตุหนองล่า พระธาตุล่าหนอง เออของกินหลายกันเนาะ โอ้บรรยากาศดีขนาด ทัมมิ่งชา คาเฟ่ ปลาเผาลาบก้อย ถ้าเอารถขึ้นไปขี่ตั้งหันได้ปะบ่ได้บ่
มันเวลาเขาออกกำลังกาย
ซื้อร้านยังก่อนเนี่ย
สิบห้าหยวนครับ สิบห้า
อ๋อร้านหมูกระทะริมโขงสิบห้าเหรียญ
สิบห้าหยวน
อ๋อสิบห้าหยวน หยวนเนี่ยเป็นเงินเวียดนามป่ะ เงินจีน
อ่าครับ
เงินหยวน <laughs>
ขึ้นอยู่
มีน้ำจิ้มให้ปรุงเองนะครับ กระเทียมบด พริกสดมะนาว บรรยากาศอากาศ ค่อนข้างที่เย็นนะครับ
เตายกมาให้แล้วครับ ได้ครับ
มาแล้ว
เอา
หมูกระทะ
เบียร์สิงห์
ที่เด็ดของเรา
ขวดหนึ่งครับ เป็นอีกคนหนึ่งนะครับ
ที่เด็ดริมโขง โอ้ ชุดผัก ข้าวโพดแครอทวุ้นเส้นนะครับ
อะไรครับ
เห็ดเข็มทอง ผักบุ้งกะหล่ำปลีแล้วก็ไข่ เป็นหมู่บ้านแล้วเป็นเมืองอะ น่าจะเป็นเมืองเนาะ
บ่บ่เจริญครับ แต่ว่าถ้าเจริญก็พู้นแหล้ว ถ้าถ้าเวียงจันทน์ก็อยู่
แต่ว่าก็เป็นเมืองหรอกเพราะว่าเบื้องแล้วมันเป็นตึกปูนมันไป มีทาทรายมีอย่าง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ มีแต่ภาพไทยเรา มีแต่ภาพฝรั่ง
ครับเรียนเปิดเลย
หมูกระทะหอมๆที่ริมโขงนะครับ ตอนเย็นหลังจากขับรถชมเมือง